สวัสดีครับ ผมอาร์ต iMode ครับ คลิปนี้รวมคำถามเกี่ยวกับสมาร์ทโฟน Android ที่หลายคนสงสัย จะมีคำถามไหนน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ คลิปนี้ผมมาชวนคุยเกี่ยวกับคำถามที่หลายคนสงสัยเกี่ยวกับสมาร์ทโฟน Android นะครับ ไม่ว่าจะทั้งคนที่ใช้ iOS อยู่แล้วสนใจเกี่ยวกับ Android หรือว่าคนที่ใช้ Android มาเป็นเวลานานนะครับ แต่ว่าก็ยังมีข้อสงสัยบางอย่างอยู่นะครับ มา มาเริ่มกันที่คำถามแรกกันก่อนเลยนะครับ ก็คือเรื่องของ ไอ จี Story คำถามนี้เนี่ยถามกันมาเป็นเวลานานมากนะครับ หลายปีเลยก็คือมักจะมีคำถามว่าทำไม Android ถึงถ่าย ไอ จี Story ไม่ชัดนะครับ สิ่งนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากการบีบอัดไฟล์นี่ครับ ก็คือ Android เนี่ยก็มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อ แล้วก็แต่ละแบรนด์เนี่ยก็มีกล้องที่ไม่เหมือนกัน มีโค้ดที่ไม่เหมือนกันเนาะ ซึ่งทางผู้พัฒนา ไอ จี เนี่ยเขาก็ได้ปรับแอป หรือว่าเรียกว่าเป็นการ optimize นะครับให้ Android กับบน iOS เนี่ยไม่เท่ากัน คือบน iPhone เนี่ยเรียกได้ว่ามี bit rate ที่มากกว่า bit rate เนี่ยมันก็คือจำนวนข้อมูลที่ถูกส่งต่อไปยังเซิร์ฟเวอร์ต่อวินาทีนะครับ ใน หนึ่ง วินาทีเนี่ยส่งต่อเท่าไหร่ bit rate ยิ่งมาก ภาพก็จะยิ่งชัดนะครับ ซึ่งการถ่ายวิดีโอจาก iPhone เนี่ย bit rate จะมากกว่าบน Android นะครับ เวลาที่เราลง Story ไปแล้ว หรือว่าเราใส่เพลง bitrate บน iPhone มากกว่า ข้อมูลก็จะมากกว่า ภาพก็จะชัดกว่านั่นเองครับ แต่ว่า Android แต่ละยี่ห้อเนี่ยเขาก็มี bitrate ที่ไม่เท่ากัน อย่างเช่น Samsung กับ Google เนี่ยผมรู้สึกว่าอาจจะชัดกว่ายี่ห้ออื่นเวลาที่จะลง Story ไอ จี นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะ ก็คืออย่างไงยังไงตอนนี้เนี่ย Android ก็ถ่าย Story ไม่ชัดเท่า iPhone จริงๆนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นบางยี่ห้อก็จะชัดกว่าเออบางแบรนด์อะไรอย่างงี้เนาะ โดยเฉพาะ Samsung กับทาง Google นะครับ ก็จะชัดกว่า Android ยี่ห้ออื่น แล้วก็วิธีแก้เนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าเป็นการถ่ายวิดีโอแบบไม่ได้เป็นจริงจังมากหรือว่าไม่ได้ถ่ายหน้าตัวเองไม่อยากใส่ฟิลเตอร์อะไรเงี้ยผมแนะนำว่าให้ถ่ายจากข้างนอกนะครับ ก็คืออัดวิดีโอด้วยกล้องหลักของเรา แล้วก็เอาไปลงบน Story จะชัดกว่าอัดจากกล้องของ ไอ จี โดยตรงนะครับ คำถามต่อไปนะครับทำไม Android ราคาตกง่าย ผมต้องบอกแบบนี้นะครับว่า Android เนี่ยก็เป็นระบบปฏิบัติการที่หลายแบรนด์ใช้นะครับ ซึ่งพอมีหลายแบรนด์แล้วเขาก็ต้องแข่งขันกันนั่นเองครับ ก็มีบางแบรนด์เนี่ยอาจจะเลือกวิธีการใช้ ยู ไอ เป็นของยี่ห้อตัวเองเอามาครอบทับ เช่น Samsung เนี่ยก็จะเป็น One ยู ไอ แบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วพอต้องแข่งขันกันแน่นอนครับว่าตัวเลือกในตลาดสำหรับผู้บริโภคเนี่ยมันมีเยอะ ก็ต้องทำการดึงดูดคนซื้อนะครับด้วยโปรโมชั่นต่างๆ เช่นอาจจะเป็นลดราคาหรือว่าบางแบรนด์เนี่ยอาจจะมีทั้งลดราคาส่วนลดไปต่ออาจจะเป็นส่วนลดในการซื้ออุปกรณ์เสริม หรือว่ามีของแถมให้แบบนี้เนาะ ซึ่งทำให้มูลค่าในตลาดของ Android หลายๆยี่ห้อหรือว่าหลายๆรุ่นเนี่ยมันก็ลดลงนั่นเอง เพราะว่าตอนที่เราซื้อมาเป็นมือหนึ่งเนี่ยราคามันก็ไม่ใช่ราคาเต็มของตามป้ายอยู่แล้วนะครับ ก็มีหลายคนบอกว่าเฮ้ยแล้วแบบนี้คือมันจะคุ้มหรือเปล่าถ้าสมมติว่าเราย้ายมาใช้ Android แล้วแล้วเราอยากจะเปลี่ยนทุกปีอะไรประมาณนี้ เพราะว่าถ้าเป็นทางฝั่งของ iPhone เนี่ยถ้าซื้อมาใช้สักปีนึงราคามันจะดูตกลงไปไม่เท่าทางฝั่งของ Android นะครับ แต่ว่าผมอยากจะบอกว่าตอนที่เพื่อนๆหลายคนได้ Android มือหนึ่งมาเนี่ยผมเชื่อว่ามีหลายคนเนี่ยไม่ได้ราคาเต็มตามป้ายนะครับ ก็คือไม่ได้ซื้อมาในราคาเต็ม ตอนเอาไปขายต่ออ่ะผมรู้สึกว่ามันพอๆกับทาง iPhone นั่นแหละ อืม อย่างเช่น เอส ยี่สิบห้า Ultra ตอนผมได้มาเนี่ยตอนผมซื้อเองก็ไม่ได้ราคาเต็มตามป้ายนะครับก็คือได้มาในราคาโปรโมชั่นนะก็คือหายไปหลายพันเลยเออพอเอาไปขายต่อปุ๊บหากมาเทียบดูกับราคาโปรโมชั่นที่เราได้ส่วนลดไปตอนแรกอะผมรู้สึกว่าพอๆกันนะครับกับทาง iPhone เนาะไม่ได้ต่างกันมากขนาดนั้นอืมทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะครับว่าทำไมราคาของสมาร์ทโฟน Android เนี่ยถึงแม้จะเป็นตัวท็อปราคามันก็จะร่วงง่ายกว่า iPhone ก็คือรวมๆแล้วก็คือเป็นเรื่องของการแข่งขันเพราะว่ามีหลายแบรนด์นั่นเองครับแล้วก็แต่ละแบรนด์เนี่ยจัดโปรโมชั่นมาให้ดึงดูดผู้ใช้งานผู้บริโภคเนาะเออราคามันก็จะลดหลั่นไปตามนั้นนะครับ คำถามต่อไปอันนี้อยู่ในกลุ่มผู้ใช้งานสมาร์ทโฟน Android หลายๆแบรนด์เลยนะโดยเฉพาะ Samsung กับ vivo นะครับอันนี้ผมเห็นบ่อยมากก็คือ ทำไมเขย่าตัวเครื่องแล้วได้ยินเสียงแก๊กๆอ่าอันนี้คือหลายคนพอสงสัยแล้วก็คิดว่าเครื่องตัวเองเนี่ยอาจจะพังหรือเปล่าแล้วก็บางคนเนี่ยพยายามไปเขย่าดูนะครับว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงเสียงแก๊กๆคือเครื่องผมเนี่ยก็มีแล้วก็ได้ยินบ้างเป็นบางครั้งนะครับผมอยากจะบอกว่าอันนี้มันเป็นเรื่องปกติเลยนะมันจะเป็นตัวระบบกันสั่นที่อยู่ภายในแผงของตัวกล้องนะครับก็คือพยายามอย่าไปเขย่ามันบ่อยๆนะครับมันเป็นตัวระบบกันสั่นใครที่เขย่าบ่อยๆหรือว่าอาจจะวิ่งแกร็บแล้วเอาไปติดกับตัวกริบอะแล้วรถมันสั่นเนี่ยผมรู้สึกว่ามีโอกาสสูงที่ตัวกันสั่นเนี่ยมันจะพังนะครับสำหรับวิธีการเช็คนะว่าตัวกันสั่นของเราพังหรือเปล่าถ้าเป็น Samsung เนี่ยผมรู้สึกว่าลองถ่ายวิดีโอดูแล้วก็ลองแพลนกล้องเป็นเฉียงๆแบบนี้ครับถ้ามันสั่นในจอเนี่ยก็มีโอกาสนะว่าตัวกันสั่นเนี่ยอาจจะพังได้เพราะว่าผมเคยเจอมาแล้วตอน เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะครับตอนนั้นถ่ายวิดีโอแล้วก็แพลนไปแบบนี้แล้วก็มันจะเป็นเหมือนคลื่นๆสั่นๆนะครับก็ลองไปเช็คที่ศูนย์บริการดูหรือไม่ก็เข้าไปเช็คที่แอป Samsung Member ก็ได้นะครับที่ผมสอนไว้ในคลิปที่แล้ว คำถามต่อไปนะครับอันนี้จะเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นในกลุ่มผู้ใช้งาน Samsung เนาะก็คือเรื่องของปากกา S Pen ของ Samsung ทำไมมีกลิ่นไหม้อันนี้ก็เป็นประเด็นที่มีมาหลายปีเลยนะครับก็คือหลายคนเนี่ยชอบไปดม S Pen แบบนี้ผมก็เคยดมนะครับก็คือเวลามีรุ่นใหม่นะผมจะดมดมตลอดเลยว่าเฮ้ยกลิ่นของแต่ละรุ่นมันจะต่างกันหรือเปล่าผมรู้สึกว่าก็ค่อนข้างจะต่างกันเออแต่ว่าไอ้เรื่องของกลิ่นไหม้เนี่ยอ่าเพื่อความสบายใจบอกไว้ก่อนนะครับว่าเป็นเรื่องปกตินะครับเรื่องนี้เนี่ย Samsung เขาได้เคยอธิบายไว้ใน Samsung Community แล้วนะครับทาง Samsung Member นะว่าเรื่องกลิ่นปากกาที่มันออกจะดูไม่ไหม้ของ S Pen เนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าเราเก็บ S Pen ไว้ในช่องเสียบ S Pen แบบนี้แล้วพอเราใช้งานเนี่ยมันก็จะเกิดความร้อนนะครับซึ่งเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นกับตัววัสดุที่เป็นตัวพลาสติกแบบนี้เนาะก็สบายใจได้นะครับมันไม่ใช่แบบว่าเฮ้ย S Pen ของเราจะพังหรือว่ามีความร้อนสูงมันจะระเบิดอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเพราะว่ามีหลายคนเนี่ยกังวลถึงขั้นนั้นเลยนะเออก็อยากจะบอกเพื่อความสบายใจนะว่าเป็นเรื่องปกติเนาะ คำถามต่อไปนะครับจะเป็นของ Huawei ก็มีคนสงสัยอยู่มากมายนะครับเพราะว่า iMode ของเราเนี่ยก็เคยรีวิวหลาย product ของ Huawei แล้วไม่ว่าจะเป็นตัว MatePad หรือว่าตัวสมาร์ทโฟนครับก็มีคนถามเข้ามาว่าพี่ครับตัว Huawei เนี่ยถ้าไม่มี Google ใช้งานจริงรอดไหมอัปเดตล่าสุดผมรู้สึกว่าตอนที่เขามีข้อพิพาทกับทางอเมริกาล่าสุดนะครับตอนนั้นคือหลายคนเนี่ยก็เป็นกังวลแล้วก็หลายคนเนี่ยเปลี่ยนแบรนด์เลยก็มีเพราะว่าเราไม่สามารถใช้ บริการต่างๆของ Google ได้นะครับ ก็คือตัว Google Mobile Service เนาะก็หลายอย่างเนี่ยหายไป Google Map อะไรแบบนี้ แต่ว่าตอนนี้อัปเดตล่าสุดนะครับ ผมจะนับของปี สองพันยี่สิบห้า ก็แล้วกัน คือทาง Huawei เนี่ยเขาก็ได้ทำการพัฒนาอะไรหลายอย่างขึ้นมานะครับ เป็นของตัวเองเนาะ แล้วก็โหลดแอปได้หลายอย่างที่ใกล้เคียงกับการใช้งานในปัจจุบันของเราแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมีแอป Gallery เนาะ ตอนนี้ก็มีแอปให้โหลดมากมายเลย เออ ถ้าใครอยากจะใช้บริการจากทาง Google ก็มีหลายอย่างที่ใกล้เคียงกับที่หลายคนใช้งานแล้วแหละ ก็ไม่ว่าจะเป็นตัว Google Search เนาะ มี Gemini Google Drive เนี่ยก็โหลดผ่านตัว Gbox หรือว่า G Space ได้เลยนะครับ แล้วก็เขาได้เพิ่มฟีเจอร์การค้นหาใหม่ๆมาแบบ Petal Search อะไรแบบนี้ก็เป็นการค้นหาอัจฉริยะของ Huawei ตรงนี้สามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้จริงนะครับ แล้วก็ Map เออนี่หลายคนอาจจะสงสัยนะว่าเอ้ยถ้าเป็น Google Map เนี่ยทำยังไง Huawei เนี่ยตอนนี้เขามี Petal Map นะครับ จากการใช้งานของเราแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ย Petal Map เนี่ยมันเป็นอะไรที่เขาเพิ่งเริ่มพัฒนาเสร็จมาใหม่ๆเนาะมันยังใหม่อยู่ อาจจะต้องใช้เวลาการเรียนรู้ ซึ่งผมเชื่อว่าในอนาคตอีกไม่กี่ปี พอเขาเรียนรู้ปรับแต่งอะไรต่างๆเสร็จแล้วอ่ะผมรู้สึกว่า Petal Map เนี่ยเป็นอีกหนึ่งแอปที่น่าสนใจเลยนะครับ แต่ว่าถ้าใครใช้งานตอนนี้จะสังเกตได้เหมือนผมนะว่าเฮ้ยมันอาจจะมีแบบกึกกึกกักกักหรือว่าอาจจะมีเออเออบ้างบางบางช่วงนะครับ แต่ว่าแอนิเมชันอะไรต่างๆเนี่ยผมรู้สึกว่าสวยเลยนะครับ ในเรื่องของ Huawei มามาสรุปกันว่า Huawei ตอนนี้ถ้าไม่มี Google ใช้งานจริงได้ไหม ผมรู้สึกว่าจากประสบการณ์ของตัวผมเอง แล้วก็จากที่ไปถามเพื่อนๆในกลุ่มผู้ใช้งานเนี่ยผมรู้สึกว่าก็ใช้งานได้นะครับ มันไม่ได้แย่หรือว่าไม่ได้รู้สึกว่าใช้งานไม่ได้ขนาดนั้น เพราะว่าแอป Google หลาย ๆ อย่างที่ผมบอกไปเนาะก็มีให้ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งนะครับ แต่ว่าบางฟีเจอร์หรือว่าบางบริการเนี่ยอาจจะได้ไม่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าเครื่องที่เขารองรับ Google Mobile Service นะครับก็คือโดยรวมใช้งานทั่วไปใช้งานได้สบายนะครับ หรือถ้าใครเป็นสายทำงานเนี่ย Huawei เขาก็มีอะไรครับ มี ดับเบิลยู พี เอส Office ให้ตัวนี้สามารถทำงานได้ครบครันเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นงานเอกสารทำข้อมูลทำสถิติเรื่องตัวเลข หรือว่าทำ Presentation เขาก็มีมาให้ ผมรู้สึกว่าถ้าใช้งานจริงโดยส่วนตัวผมอะไม่ได้รู้สึกว่าขาดอะไรจากตัว Huawei ขนาดนั้น เพียงแต่ว่าเออมันอาจจะยุ่งยากหลายขั้นตอนหน่อยในการติดตั้งแอปเออบางคนเขาอาจจะเฮ้ยรู้สึกว่าจริงๆมันไม่ต้องหลายขั้นตอนขนาดนี้เออผมรู้สึกว่ามันก็อาจจะต้องปรับตัวกันในอนาคตเนาะสำหรับ Huawei นะครับแต่ว่าโดยรวมเออกล้องก็สวยเครื่องก็ทนนะครับใช้งานได้หลายปีก็ลื่นอีกต่างหากเออก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับคำถามต่อไปนะครับอันนี้ผมเห็นบ่อยในกลุ่มผู้ใช้งานก็คือในการตั้งค่าหน้าจอของสมาร์ทโฟน Android ตัวท็อปเนี่ยเราจะสามารถปรับความละเอียดได้นะครับไม่ว่าจะเป็นต่ำสุดระดับกลางหรือว่าสูงสุดเลย Ultra เอช ดี นะครับหลายคนบอกว่าพี่คะตั้งค่าหน้าจอเนี่ยปรับให้เป็นต่ำสุดเพื่อประหยัดแบตหรือว่าเป็นสูงสุดแบบจะได้ใช้งานได้เต็มที่มีประสบการณ์การใช้งานที่ดีผมอยากจะบอกว่าจากประสบการณ์การใช้งานมาหลายปีเนี่ยผมใช้ Samsung นะครับเป็นส่วนใหญ่เนาะ Samsung เนี่ยก็สามารถปรับความละเอียดของหน้าจอได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแบบต่ำกลางสูงอะไรแบบนี้ผมรู้สึกว่าปรับต่ำสุดกับความละเอียดสูงสุดเนี่ยแทบจะไม่ต่างกันขนาดนั้นนะครับคือ ผมให้เลยว่าบวกลบเนี่ยไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในการใช้งานจริง ผมก็จะแนะนำว่าให้เปิดแบบความละเอียดสูงสุดไปเลย เพราะว่าเออในการใช้งานจริงมันไม่ได้กินแบตอะไรขนาดนั้น มันแทบจะไม่มีผลเลยนะครับสำหรับผมอ่าเหมือนเราเอาประสบการณ์ดีๆจากหน้าจอที่มันคมๆที่มันชัดๆสวยๆจะดีกว่านะครับเออเพื่อที่จะมาแบบประหยัดแบตแค่นี้ถึงกับต้องเลือกไปใช้หน้าจอที่มันแบบความละเอียดต่ำๆอะไรแบบนี้ผมรู้สึกว่าเออไม่ต้องก็ได้เออสรุปก็คือปรับสุดเลยไม่ได้มีผลขนาดนั้นนะครับคำถามต่อไปติดกันเลนส์กล้องจำเป็นไหมโอ้อันนี้ถามกันเยอะทั้งคนที่ใช้ iPhone แล้วก็ Android เลยนะครับโดยส่วนตัวผมรู้สึกว่า อ่าพวกวัสดุตามบริเวณที่เป็นโมดูลกล้องเนี่ยมีความแข็งแรงอยู่แล้วนะครับจะติดก็ได้ไม่ติดก็ได้ ถ้าจะติดเพื่อความสบายใจเนี่ยผมรู้สึกว่าเออก็ไม่มีปัญหาเลยแต่ว่าแนะนำว่าให้เลือกแบรนด์กันเลนส์กล้องที่มีคุณภาพนะเพราะว่าผมเนี่ยเคยมีประสบการณ์แล้วน่าจะเป็นช่วงตอน เอส ยี่สิบสอง Ultra นะครับตอนนั้นไปเลือกกันเลนส์กล้องที่เออไม่กี่ร้อยแล้วพอติดเนี่ยตอนแกะออกเนี่ยมันดึงตัวบริเวณกล้องของผมอะเหมือนสีมันหลุดติดออกไปด้วยมันมันมันเป็นรอยนะครับแล้วมันก็แกะยากมากๆแต่ว่าถ้าแบรนด์ที่เขามีคุณภาพเนี่ยมันก็จะแกะง่ายแล้วก็ไม่รบกวนคุณภาพในการถ่ายนะครับเพราะว่ามีพี่ๆหลายคนเหมือนกันที่ติดกันเลนส์กล้องที่อาจจะไม่ได้คุณภาพเนาะแล้วก็ทำให้ผลลัพธ์ในการถ่ายภาพออกมาเนี่ยมันเพี้ยนๆไปนะครับอันนี้ก็ต้องระวังเนาะแต่ว่า ดีที่สุดผมว่าไม่ติดก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าถ้าตกแรงจริงๆเนี่ยมันอาจจะเป็นรอยไหมมันก็เป็นเออแต่ว่าถ้าตกแบบทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าไม่เป็นนะเพราะว่าผมก็ทำมือถือเนี่ยตกอยู่บ้างนะครับก็เอาหลังลงบ้างก็ไม่เคยเป็นนะไม่ติดเลนส์กล้องนะครับหรือถ้าไม่งั้นผมแนะนำอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือการเลือกเคสดีๆที่มีคุณภาพนะครับพวกเคสที่เขาอาจจะมีขอบเคสที่สูงกว่าตัวโมดูลกล้องขึ้นมาอีกนิดหน่อยเวลาตกเนี่ยมันก็จะมีพื้นที่ในการซับแรงกระแทกได้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยได้นะครับก็คือเลือกเคสดีๆเออแต่ว่าถ้าจะติดกันเลนส์กล้องแนะนำอีกครั้งครับเลือกยี่ห้อดีๆที่แกะง่ายๆแล้วก็ไม่รบกวนคุณภาพในการถ่ายภาพนะครับคำถามต่อไปนะครับจะเป็นคำถามเกี่ยวกับตัวสมาร์ทโฟนจอพับนะคำถามแรกที่มีคนถามเยอะที่สุดก็คือสมาร์ทโฟนจอพับเนี่ยมันทนจริงหรือเปล่าผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยพอเห็นตัวจอพับก็น่าจะสนใจนะครับเพราะว่าหลายคนอาจจะไม่เคยใช้ตัวจอพับมาก่อนแล้วพอเห็นมือถือจอพับมันเริ่มอ่าเริ่มใช้งานได้จริงอะไรแบบนี้เนาะเริ่มเห็นหลายคนใช้เริ่มมีการโฆษณาหลายแบรนด์เริ่มมีการทำจอพับมาก็อาจจะสนใจแต่ว่าอาจจะยังกังวลหรือว่าไม่แน่ใจในเรื่องของความทนของตัวจอพับผมอยากจะบอกตามตรงนะครับว่าสมาร์ทโฟนจอพับยังไงเนี่ยในเรื่องของหน้าจอเนี่ยก็ไม่ทนเท่าตัวที่เป็น bar type ทรงปกตินะครับอืมแต่ว่าเขาก็ได้ทำการพัฒนามาหลายปีอย่าง Samsung เนี่ยตอนนี้ก็เป็น ซี โฟร์ เจ็ด แล้วนะครับก็ผมอยากจะบอกเพื่อนๆตามตรงไว้แบบนี้ก็แล้วกันนะครับว่ายังไงก็ตามสมาร์ทโฟนจอพับในเรื่องของหน้าจอเนี่ยก็จะไม่ทนเท่าสมาร์ทโฟนที่เป็นหน้าจอ bar type หรือว่าทรงปกตินะครับเพราะว่า วัสดุที่ใช้เนี่ยมันก็ต่างกันแล้วนะครับเพราะว่าพวกจอพับเนี่ยเขาจะใช้เป็น Ultra Thin Glass นะครับหรือว่ากระจกที่มีความบางมากจนถึงขั้นงอได้พับเข้าพับออกได้แบบนี้แล้วก็แต่ละแบรนด์เนี่ยก็จะมีกลไกการพับที่ต่างกันบางแบรนด์อาจจะเป็นแบบหยดน้ำอะไรแบบนี้เนาะมันก็จะให้ผลลัพธ์บนหน้าจอที่ต่างกันนะครับอาจจะเห็นรอยพับมากหรือว่าน้อยก็แล้วแต่รูปแบบการพับของแต่ละแบรนด์เลยแต่ว่าในเรื่องของความทนเนี่ย ก็จะไม่เท่าทรงปกติเออใครที่จะข้ามมาใช้ก็อาจจะมีคำถามต่อเนาะว่าเฮ้ยเสี่ยงไปดีไหมคือผมอยากจะบอกว่า ถ้าอยากจะลองประสบการณ์อะไรใหม่ๆในรูปแบบของการพับเนี่ยมาดูก็ได้นะครับเพราะว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยพอเป็นสมาร์ทโฟนจอพับตอนที่ซื้อเครื่องมาแล้วส่วนใหญ่เขาจะแถมประกันให้นะครับแล้วก็ช่วงหลังๆมานี้ปัญหาที่เกิดจากตัวจอเนี่ยจริงๆมันไม่ได้เป็นที่ตัวจอมันเป็นตัวที่เหมือนตัวสายแพด้านในหรือว่าตัวระบบด้านในของจอมากกว่านะครับไม่ใช่ตัวที่ตัวกระจกนะเออคือตัวกระจกเนี่ยหลายแบรนด์ก็เริ่มทนแล้วแหละเพราะว่าดูจากการทดสอบเนาะหลายคนก็เอาไปทุบเอาไปทำอะไรหรือว่าพยายามที่จะหักมันแรงๆมันก็ไม่เป็นไรนะครับเออก็ที่เห็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เป็นจากตัวระบบด้านในซะมากกว่าแล้วก็เป็นส่วนน้อยด้วยหากเทียบกับจำนวนผู้ใช้งานนะครับก็อาจจะต้องชั่งใจลองเวทดูนิดนึงนะครับก็ไม่กล้าบอกว่าเอ้ยมันทนขนาดนั้นเพราะว่าในความเป็นจริงแล้วมันก็ไม่มีวันทนเท่าหน้าจอปกตินะครับอ่าคำถามต่อไปสำหรับคนที่ซื้อมาแล้วอันนี้เป็นคำถามที่มือใหม่หัดใช้จอพับเนี่ยมักจะถามกันบ่อยๆแล้วว่าผมเคยทำคลิปนี้ไว้แล้วนะครับเมื่อหลายเดือนก่อนเนาะก็คือ จอพับเนี่ยควรที่จะกางหรือว่าพับตลอดคืออันนี้ผมเห็นบ่อยนะครับในกลุ่มของ Galaxy Z Flip แล้วก็ Z โฟร์ ก็คือมีคนที่ซื้อมาแล้วเขาก็อาจจะคิดขึ้นมานะว่าเอ้ยเราควรที่จะพับไว้อยู่แบบนี้ตลอดหรือว่าเราจะกางไว้อยู่แบบนี้ตลอดเพราะว่าอาจจะไปเห็นในเรื่องของหน้าจอที่มันพังแล้วเขาก็อาจจะคิดว่ามันเกิดจากการกางพับเข้าพับออกเยอะๆอะไรแบบนี้ผมรู้สึกว่าก็ใช้งานตามปกติได้เลยอยากจะกางก็กางอยากจะพับก็พับนะครับคือไม่ต้องคิดมากในเรื่องของว่าอยู่ในสถานะไหนกางหรือว่าพับอยู่ตลอดมันจะทำให้เครื่องของเราเนี่ยทนขึ้นเพราะว่าแบบนั้นอ่ะผมรู้สึกว่าอาจจะใช้แล้วไม่มีความสุขนะครับเพราะว่าบางคนถ้าซื้อมาแบบนี้แล้วไม่กางเลยผมรู้สึกว่าไม่ต่างจากการใช้มือถือทรงปกตินะครับหรือว่าถ้าเป็น Z Flip นี่ถ้าพับไว้อยู่ตลอดยิ่งแล้วอย่าเลยคือน่าจะใช้ไม่ถนัดเพราะว่าตอนพับเนี่ยมันเป็นรูปทรงของสี่เหลี่ยมแล้วหน้าจอด้านหน้าเนี่ยมันเหลือเล็กนิดเดียวเออก็คือให้ใช้ไปตามธรรมชาติเลยนะครับหากว่าเกิดปัญหาอะไรเนี่ยก็ค่อยติดต่อศูนย์บริการตามขั้นตอนแบบนั้นน่าจะแฮปปี้มากกว่านะครับเพราะว่าจอพับเนี่ยมันก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างจากจอปกติข้อดีคือความยืดหยุ่นมันจะมากกว่าอย่าง ซี โฟร์ เนี่ยก็เหมือนเป็นสมาร์ทโฟนกึ่งแท็บเล็ตเมื่อกางออกมาแล้วตัว Z Flip เนี่ยก็สามารถกางออกมาแล้วก็ตั้งไว้ตรงจุดนู้นจุดนี้ใช้ประชุมใช้ถ่ายคอนเทนต์ได้ด้วยตัวเองอะไรแบบนี้เออคือความยืดหยุ่นมันจะมากกว่าก็ลองเวทๆดูนะครับโดยรวมแข็งแรงไหมก็แข็งแรงมาแล้วนะครับจากรุ่นแบบพวกเจนแรกๆเนาะแต่ว่าก็จะไม่มีวันเท่าพวกตัวจอปกติอืมส่วนในเรื่องของการพับกับการกางแนะนำว่าให้ใช้ตามการใช้งานปกติตามธรรมชาติเลยนะครับอยากจะพับก็พับอะไรแบบนี้อยากจะกางออกมาใช้งานกางได้เลยไม่ต้องกังวลนะครับว่าเฮ้ยแบบไหนมันจะทำให้จอทนกว่ามาต่อไปอันนี้ก็จะเป็นคำถามสุดท้ายแล้วนะครับอันนี้พ่วงมากับในเรื่องของแบรนด์จีนเลยเนาะก็มีคนถามเข้ามานะครับว่า แบรนด์จีนเนี่ยแต่ละแบรนด์เขาออกเสียงกันยังไงนะครับแบบคนจีนเขาพูดกันยังไงประมาณนี้เนาะเพราะว่า อย่างเช่นถ้าเป็นในบ้านเราเนี่ยเราก็จะเห็นอยู่หลายแบบเลยโดยเฉพาะ Xiaomi Xiaomi นี่ผมเห็นว่าหลายคนเนี่ยออกเสียงไม่ค่อยเหมือนกันมีมีการออกเสียงที่หลากหลายนะครับเช่น Xiaomi Xiaomi อะไรแบบนี้เนาะคือถ้าในการสื่อสารในชีวิตประจำวันเนี่ยแบบพูดกันรู้เรื่องผมรู้สึกว่าออกเสียงแบบไหนก็ได้ให้ให้อีกฝั่งรู้เรื่องก็พอนะครับแต่ว่าถือว่าตอบคำถามนี้แล้วกันว่าออกเสียงแบบไหนถูกต้องก็ถ้า Xiaomi เนี่ยจะออกเสียงว่า Xiaomi แบบนี้นะครับก็คือเป็นเสี่ยวกับมีแบบนี้เนาะขออันนี้ขออนุญาตให้ทริคแล้วกันแล้วกันนะครับถ้าเป็นภาษาจีนเนี่ยเขาก็จะมีอยู่สี่เสียงก็จะเป็น R อาแล้วก็ อา แล้วก็ อา แบบนี้ Xiaomi เนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่ออกเสียงว่า Xiaomi แบบนี้ คือเสียงสาม คือเสียงอาเนี่ยพอมาอยู่ติดกันเนี่ยตัวข้างหน้าเนี่ยเขาจะเหมือนผันไปเป็นเสียงสองนะครับก็คือจะเป็นเสียงตัวจัตวาเนาะก็จะเป็น Xiaomi แบบนี้นะครับส่วนหัวเว่ยเนี่ยถ้าไปพูดกับคนจีนเขาก็น่าจะพอรู้เรื่องนะครับว่าเอ้ยเป็นแบรนด์สมาร์ทโฟนแต่ว่าจริงๆแล้วเพื่อนคนจีนเนี่ยออกเสียงว่าหัวเหวยนะครับหัวเหวยก็คือเหมือนเป็นเสียงจัตวาติดกันสองตัวนะครับประมาณนี้เนาะเออก็หัวเว่ยกับ Xiaomi ประมาณนี้นะครับ vivo เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะอ่านว่าเหวยโวนะเออส่วน Apple เนี่ยเขาก็จะทับศัพท์เลยนะครับ Apple ในภาษาจีนก็คือผิงกัวนะครับ Samsung ก็จะเป็นซานชิงประมาณนี้เนาะก็จะแปลว่าดาวสามดวงก็คือตรงตัวเลยอืมแต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปอันนี้ไม่ต้องกังวลว่าเอ้ยใครจะเรียกผิดเรียกถูกก็คือ เรียกแบบไหนก็ได้เลยนะเวลาคุยกับเพื่อนๆหรือว่าคุยกับคนรู้จักอะไรเงี้ยก็เรียกให้มันสื่อสารรู้เรื่องก็พอนะครับอืมก็ไม่ต้องซีเรียสเนาะ ทั้งหมดเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคำถามที่หลายคนสงสัยเกี่ยวกับตัวสมาร์ทโฟน Android เนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้งานหรือว่าเรื่องทั่วไปแม้กระทั่งเรื่องของการออกเสียงเนี่ยก็มีคนสงสัยนะครับใครที่มีคำถามอื่นสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบนะหรือว่าใครอยากจะแลกเปลี่ยนเรื่องอะไรเกี่ยวกับ Android เนี่ยก็คอมเมนต์แชร์กันได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับครั้งหน้าจะได้ไม่พลาดเรื่องที่น่าสนใจนะเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ